สวัสดีครับ Tingtour Muaythai ฮะ
ไปดูมวยไหม
รายการใครอ่ะ
สิงห์มาวิน
ไม่เป็นไร
สิงห์ไหนก็ไม่รู้นักมวยก็ไม่รู้จักเล่นหมดอะครู
นะครับดู
ยัน
หอน
ยัน
เอาขายันไว้
เอาขายันถ้าจะลงไงขา
ปีนหน้าผาครับวันนี้
ยันนี้เหรอ
เอาเหยียบเหยียบ
ยันสูงๆให้ตัวเอียงออกมาดิ ยันยันยันนี่เลยยันนี่ไง
นะครับ บรรยากาศครับ
ปีสักรอบแล้ว
เราจะได้กินน้ำแดงเพื่อนไปขึ้นไม่ไหวโอเคลงมา
ปีนหน้าผาครับเนี่ย Samartพยัคฆ์อรุณยิมครับ
ที่ของรองเท้าเลย
ปีนหน้าผากันครับ
จับไม่ต้องกลัวตก
แล้วก็จับสีเหลือง
ไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวตกช่วยดึงอยู่
ยืนยืนสีเหลืองข้างใต้
ช่วยดึงให้สูงที่สุด
ตรงกลางเพื่อนนี่หนูว่านะไม่รู้ไม่รู้เพื่อนนู้นอยากลงแล้ว
อยากลง
อยากลงเอาขา
ครับบรรยากาศครับปีนหน้าผาครับ Samartพยัคฆ์อรุณยิม
ขายันไว้ ขายันไว้ถีบไว้ขาถีบถีบ
ขึ้นให้ถึงนาขึ้นให้ถึงนา ขึ้นให้ถึงนา
ไม่มีที่ก่อแล้วมือขวา
มือขวาเกาะมือมือซ้ายเกาะสีขาวลูก
ให้ป้าป้าไม่ไม่
มันไม่มีที่ก่อแล้วพ่อโล่ง โล่งหาที่ใหม่
เอาลงหาทางขึ้นใหม่ลง
เออมันเล็กอ่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคนที่ใส่สีขาวปกติของไทยอ่ะ
ตีถีบไว้ตีถีบไว้อ่าตีถีบไว้นั่นแหละค่อยลงนั่นแหละ ตีถีบไว้ตีถีบไว้
โอ้ยบุ้ม
กึ๊บเป็นไงหมกนิ่มไหมนิ่มไหม
ต่อไปตามต่อไป
นี่ครับบรรยากาศปีนหน้าผาครับ เอียง ลันลัน เอาไอ้หลามหน่อย เมื่อกี้พี่เอาไปยกแล้วเอาคู่ลันก่อน
พี่เบียร์ขึ้นมาเนี่ย
แต่ที่จริงอ่ะ
นะครับครู ครูแดงครับเจ้าหน้าที่
โอ้ยแต่เขาสนุกนะแต่พนายเอาใจเราไปใส่ตัวนายนายก็
รปภ ความปลอดภัยกับคุณนัน
บัดดีชาวโลก
เฮ้ยเพื่อน
เป็นไงบ้างสนุกไหมปีนหน้าผา
สนุก
สนุกปีนเขายังกับทหารเลยครับ
สนุกไหม อ่าดีไหม ดีนะ Samartพยัคฆ์อรุณยิมดีไหมครับ
ดีครับ
ดีมาก
อยากให้มีอย่างอื่น
มีอะไร
อยากให้มี
แนะนำ
สไลเดอร์
อ่ามีอะไร
สไลเดอร์
ที่ปีนเขาแล้วมียิมด้วยค่ะ
ดู ทำเป็นสวนน้ำได้ไหม
อยากให้ที่นี่มีสไลเดอร์แล้วก็ปีนขึ้นไปตรงนี้แล้วก็สไลเดอร์
อ่าเดี๋ยวจะได้บอกครูมาศให้นะ มีสไลเดอร์ให้ป่ะอ่าเดี๋ยวครูจะบอกครูมาศให้
อีกรอบไหม
นะครับ สนใจครับเรียนมวยไทยครับ Samartพยัคฆ์อรุณยิมครับอ่ามีหน้าผาปีนด้วยครับเนี่ย นะครับ
นายต้องช่วยฉันนะ ได้แล้ว แค่ลองดิแต่เราปีนที่สูงกว่า
สนใจมาสมัครเรียนได้นะครับ
ไม่ ไม่รู้
ครูทิ้งไปดูมวยเปล่า
ฮะ
ไปดูมวยไหมเดี๋ยวผมไปรถครูเลย ไม่ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วผมเปลี่ยนรอง เอ้ยไม่ได้รองเท้ามาด้วยดีกว่า ครับมีทุกวันนะครับมวยต่อยกันทุกวัน
มวยมีทุกวัน
สู้นะเพื่อนเดี๋ยวเราคอยช่วยนาย
ที่ราชดำเนินครับวันนี้
เราจะบอกว่า
อ๋อวันนี้ก็ใช้ได้อยู่สิงห์มาวินนี้ก็ใช้ได้อยู่
อยู่ที่นู่นใช่ที่ราชดำเนินใช่
ใจนายที่เบอร์สิบหรอฉันไม่รู้นะ
ใช่ครับผม
ได้ไหมใจ
ใกล้ใกล้จะเปิดแล้วฮะประมาณปลายปี
ปีนยัง เคยปีนยัง
ดึงนี่ขึ้นจับ
กลายเป็นเอง
จับนี่
กลัวแล้วจะสู้ป๊อปของเราได้กลายเป็นเองกลัวแล้ว นี่ปั๊บเราจะกลัวเปล่าเพื่อนเปล่า
แล้วผมสั่งเขาแตะไปก็ได้
อีปิก
เข้าได้
ปีนได้
ไปชุดนี้เลยนะ
ได้
ผมไม่ได้เอามาแล้วสั่งเขาแตะไปเลย
ใครปีนเองอ่ะ
ได้พี่ภู
ได้ได้
เปลี่ยนเสื้อกางเกงดีไหม
เพียงเกงเดียว
ใครจะ
แล้วกลับบ้าน
ง่ายใครจะเชียร์
แล้วถ้าพูดถึงอะใส่มันใส่ได้
ไม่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 เอา
เราไม่อายไม่อะไรใส่ได้
โอ้ผมไม่ผมไม่เคยอายใคร
ไม่อาย
คนไม่อายใคร ผมเป็นคนอย่างนี้ผมเป็นคน มีความมั่นใจของตัวเองไม่เคยอายใคร
ก็ดีอ่ะ
เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องอายใคร
เราไม่ได้ไปขอเขานะ
ถูกต้องเนี่ยความคิดผมเลยผมไม่เคยสนใจใคร
ผมก็เหมือนกันบางทีก็ไปแบบนั่น
แค่หลุด
นะครับบรรยากาศ
แค่หลุด
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับตอนเย็น นะครับ
รีบลงไปแล้วแล้ว
งั้นผม งั้นผมไปกับครูก่อนดีกว่า
ครับ
น้องมอสต้องคราวหน้านะ
ที่นี่เราไม่ได้
ให้เด็กก่อน
ครับบรรยากาศ
ดูดูดูปั๊บก็
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับตอนเย็นครับเด็กๆครับสนุกกันครับปีนหน้าผาครับ
ให้เด็กก่อนเพราะตั้งหกโมงให้มวยต่อยทุ่มนึง เดี๋ยวไป เล่นกิจกรรม มวยก่อน
ไปดูที่เวทีเลยครับ
ไปเวทีเลยครับจิตใจชอบการพนัน
นะครับ สนใจเรียนมวยไทยครับ นะครับปีนหน้าผา ฟิตเนสมีหมดครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับนี่ครับบรรยากาศตอนเย็นที่ค่ายครับ นะครับบรรยากาศ ครับ บรรยากาศ บริเวณค่ายครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิม ครับ มาสมัครเรียนกันได้นะครับ ครับร้านกาแฟกาแฟก็มีครับร้านกาแฟคุณนี้ครับ ครับบริเวณค่าย สนใจเรียนมวยไทยมาได้นะครับ นะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิม
จะไป ชุดนี้ครับต้อง
กาแฟ กับร้านกาแฟสดคูนิครับ มีหมดทุกอย่างครับ กาแฟสดครับนี่ครับ Samartพยัคฆ์อรุณยิมยุคใหม่ครับมีเบิร์ดเสียงครับ กาแฟกาแฟ
แต่เราก็คงแบบ เปิดอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนรู้ไปกับเขาเนาะ น่าจะช่วยได้ ค่ะ แต่ทีเนี้ย มือถือจะแย่งมือถือแน่ๆพวกนี้ ต้องดูเอาทีวี เอายังค่ะ
ว้าว
โอ้ย
ใครร้านเลยสิ ใครโปรโมทร้าน
โปรโมทร้านมาเลยมีทั้งผลไม้สกัดเย็น
มีหมดครับ
มีทั้งกาแฟ ผลไม้ปั่น
ร้านกาแฟคุณนี่ครับ
มีทุก option ค่ะเอา option แบบ healthy มาก healthy น้อยได้หมดเลยค่ะ
ครับ Samartพยัคฆ์อรุณยิมครับมีทุกอย่างแล้วครับ บรรยากาศ ครับลูกพี่ไงมัน นั่งคุ้มอยู่
เดี๋ยวขับตามไปบ้านผมนะ
ครับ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  อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าให้
ออกนะอีกสองนาที
อ่าครับผม นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูมวยครับ นะครับบรรยากาศ Samartพยัคฆ์อรุณยิมครับตอนเย็นครับ หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วเนี่ย หมดแรงยัง หมดแรงยัง ฮะ ปีนยัง ปีนกี่รอบแล้ว
หนึ่งล้านรอบ
นะ
หนึ่งล้านรอบ
หนึ่งล้านรอบแล้วเหรอ ฮะ
ก็ใส่เยอะอยู่
ขนมขนมปังเบมากินดีกว่าขนมปังเบมี
ระวังตกนาระวังตกนา มันต้องใส่อุปกรณ์ก่อน ตกเดี๋ยวเจ็บอืมเดี๋ยวมันเจ็บ
ทำไมมันหลวมจังเลย
ครับดู ครูแดงครูนั้นครับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ อะไร ความปลอดภัยอะ safety
เอาอีกเหรอจะเอาฝั่งนี้บ้างมันง่ายดิ
ผ่านผ่านการผ่านการฝึกมาอย่างดีครับ
เจอ
นี่ครับครูนันครับคล่องแคล่วมากครับครูนันครูแดงครับ นะครับ ผ่านการฝึกมาอย่างดีครับนี่ ดูเป้าครับ
เป้ากระจับด้วย กันหนี กันหนี
safety ครับ
รับรองปลอดภัยครับ
แน่นอนครับ ผมลองมาแล้วครับ
เป็นไงสนุกไหม
สนุกครับผมจะเริ่มปีนในลำบัดนี้ครับ
ชวนเพื่อนมาเลย
ขึ้นตั้งหน่อยขึ้นตั้งหน่อยขึ้นตั้งหน่อย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เป็นวิธีขึ้นตั้งหน่อยขึ้นตั้งหน่อย
อ่า
อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ฝั่งนี้ได้
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไปไปเลยของกูเลย
โยนตัวไปตรงนี้ก็ได้
ไปนั่นแหละไป
ปั๊บขึ้นนี่
พ่อจะมาเห็น
โชว์อ่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
ครับก็ซ้ำเหมือนเด็กอะ ซ้ำเนี่ยครับ สวัสดีครับ เมื่อหนาพอกันไหมครับ อย่าลืมติดตามครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ ทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทยครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับที่ใช้บริการและติดตาม ทิ้งทัวร์แวนมวยไทย หรือทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ